คนให้น้ำตาลมาละลายนะคะ คนให้น้ำตาลมาละลาย ค่ะพอไก่เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราตักขึ้นจานกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกหมู2ตัว ในช่วงลูกหมูพาชิมนะคะ วันนี้พี่ลูกหมูจะมาทำส้มตำหอยดองและก็ ทอดไก่บาร์บีคิวกัน เดี๋ยวพี่ลูกหมูจะมาสอนวิธีการหมักไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะน้องๆกับวิธีหมักไก่ของพี่ลูกหมู วิธีง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปในขั้นตอนของการทำส้มตำกันเลย ไปกันเลยค่ะ
Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
เป็นไงกันบ้างคะกับวิธีการเตรียมวัตถุดิบของพี่ลูกหมู เดี๋ยวพี่ลูกหมูจะพามาดูว่าอุปกรณ์เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ ก็จะมี ชูรสนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาร้าเล็กน้อยค่ะ และก็ขาดไม่ได้เลย signature คือหอยดอง แล้วก็น้ำปลานะคะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเส้นมะกอค่ะ และมีมะเขือเทศด้วยนะคะ มะนาว วันนี้พี่ลูกหมูเลือกพริก2อย่างนะคะ ก็คือพริกแดงคือพริกสดนะคะ แล้วก็พริกแห้ง และกระเทียม ถั่ว และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบผักชีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวพี่ลูกหมูจะมาสอนวิธีการตำส้มตำเดี๋ยวเรามาดูการตำส้มตำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ พี่ลูกหมูนะคะ จะใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ชอบเผ็ดใส่เผ็ด ไม่เผ็ดก็ใส่นิดหน่อยก็พอนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะเพื่อนๆ ลงไปเลย เส้นมะกอกนิดหน่อยนะคะ กันไม่ให้กระเด็น แล้วก็ตำกันเลยจ้า ค่ะพอพริกละเอียดแล้วนะคะ พี่ลูกหมูก็จะตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า มะเขือเทศพี่ลูกหมูไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่นะคะ เพิ่มความคมค่ะ ปากครกมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่เยอะหน่อยนะคะ ตามด้วยมะนาวจ้า ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ พี่ลูกหมูใช้วิธีเด็ดเอานะคะเพื่อนๆ ใส่เยอะหน่อยนะคะ เรียบร้อยจ้า ตามสักเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะหน่อยนะคะ จะได้มันหวาน หวานนิดนึง ตามด้วยชูรสจ้า โห พี่ลูกหมูใส่เยอะมากเลยจะร่วงไหมเนี่ย น้ำปลาร้าจ้ะ และที่ขาดไม่ได้คือหอยดอง ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลมาละลายนะคะ คนให้น้ำตาลมาละลาย โอเค และสุดท้ายก็คือเส้นมะกอนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วตำให้มันเข้ากันนะคะ แล้วพี่ลูกหมูจะใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แค่นี้พอนะคะ ปิดท้ายด้วยการใส่ ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตำให้เข้ากันอีกรอบนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ ว่ารสชาติพอดีหรือยัง จ้ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ใส่หวานอีกเล็กน้อยนะคะ น้ำปลาอีกนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาตักใส่จานกันเลยโอเคค่ะส้มตำพี่ลูกหมูเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะพี่ลูกหมูจะพาไป ดูวิธีการทอดไก่ที่พี่ลูกหมูหมักไว้15นาทีตรงนี้เราไปดูวิธีกันเลย นี่แหละค่ะคือไก่ที่พี่ลูกหมูหมักไว้เมื่อกี้15นาทีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ลูกหมูจะมาทอดเดี๋ยวเราไปดูการทอดกันเลย ค่ะตั้ง แก๊สนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันให้กระทะร้อนก่อนนะคะแล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปทีละหน่อยนะคะ ค่อยๆวางนะคะเดี๋ยวมันกระเด็น หอมมากเลยค่ะหอมกลิ่นบาร์บีคิวมากเลย ผงบาร์บีคิวนี่หาซื้อตามท้องตลาดได้เลยนะคะผงละถุงมันจะมีเป็นซองอะค่ะเพื่อนๆ แต่ทิ้งไก่ไว้สักพักนึงนะคะพอมันสุกแล้วจะได้ ขึ้นเสิร์ฟกันเลย ค่ะวิธีทอดไก่นะคะต้องใส่น้ำมันเยอะๆนะคะให้เป็นน้ำมันท่วมไก่นะคะแต่สำหรับพี่ลูกหมูนะคะคือน้ำมันของพี่ลูกหมูไม่พอนะคะพี่ลูกหมูก็เลยใช้วิธีการด้วยการกลับทีละข้างนะคะ รอให้อีกข้างหนึ่งสุกแล้วค่อยกลับ แล้วเพื่อนๆอย่าคนไปคนมานะคะมันจะทำให้ไก่อมน้ำมันนะคะเพื่อนๆค่ะพอไก่เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราตักขึ้นจานกันเลย โอ้หอมน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับวิธีทำ ไก่ หมักบาร์บีคิว เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ค่ะ อร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราตามมาด้วยการชิมส้มตำนะคะ อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับเมนู2เมนูนี้คือเมนูตำหอยดองและก็ เมนูไก่ หมักบาร์บีคิว หากเพื่อนๆชอบเมนูไหนใน2เมนูนี้เพื่อนๆสามารถนำเอาไปทำกินที่บ้านได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของพี่ลูกหมู และวันนี้พี่ลูกหมูกับช่องลูกหมู2ตัว Channel ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย